คลิปนี้มาชมรีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สายรุ่นล่าสุดจาก OSUKA นะตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาตัวหนึ่งจะเป็นตัวใหญ่มากกว่านี้ รหัสจะเป็น OCGT401-D1 นะครับ โดยที่เขาก็จะมีแยกขายเป็นตัวเปล่าก็มี หรือจะซื้อเป็นเซตแบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ราคาก็จะต่างกันไปนิดนึง ตัวนี้น้ำหนักเบามากเลยนะ แค่ 0.88 กิโลกรัมเท่านั้น แรงตัดดีตัดเร็วด้วยเทคโนโลยีมอเตอร์พิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านอยู่นะครับ แบตอึดใช้ได้นานนะครับ ถ้าหากว่าใช้เป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์เนี่ยสามารถใช้นานต่อเนื่องได้ถึง 20 นาที ถ้าเป็นตัว 4 แอมป์ก็ได้ถึง 40 นาทีเลยนะครับ สำหรับภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อยู่เท่านี้ อันนี้คือแบบครบเซตนะครับ ไม่ใช่ตัวเปล่านะ จะมีเป็นคู่มือการใช้งานมาให้แบบภาษาไทยนะครับ รวมไปถึงใบรับประกันสินค้าตัวนี้รับประกันแบบออนไลน์ได้เลย โดยที่เขารับประกันยาวถึง 6 เดือนนะครับ มาดูตัวเครื่องตัดหญ้ากันบ้าง ก็จะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบาดีมาก การประกอบต่างๆ ถือว่าโอเคนะครับ ในส่วนของ ก้านเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมมีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบา มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านรหัส 550 นะครับ โดยที่ความเร็วรอบเนี่ยสูงถึง 12,000 รอบต่อนาทีสำหรับการยืดในส่วนของด้ามนะครับ อันนี้ง่ายมากนะ แค่ปลดล็อกทำการยืดหรือว่าหดแล้วก็ล็อกแค่นี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับสำหรับการยืดด้ามของตัวเครื่องตัดหญ้า ถัดมาจะเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบตรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง OSUKA ให้ตัว 20 โวลต์ 2 แอมป์มาอยู่ 1 ก้อนนะครับสำหรับแบตตัวนี้ก็สามารถใช้กับเครื่องมือของ OSUKA ได้หลากหลายมากนะครับ คือสามารถเอาไปใช้งานร่วมกันได้หมดอะสำหรับเครื่องมือไร้สายรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ด้วย ส่วนด้านล่างก็มีช่องระบายอากาศนะครับ ระบายอากาศได้ดีกว่ารุ่นเดิมถึง 30% ระบายความร้อนด้วยนะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ output 20 โวลต์ 1 แอมป์เวลามาชาร์จกับ แบตเตอรี่ 2 แอมป์ก็ใช้เวลา 2 ชั่วโมงก็เต็มละ ถัดมาจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ พวกการ์ดบังใบแล้วก็มือจับเสริมนะครับ รวมถึงพวก ใบตัดหญ้าต่างๆนะ เดี๋ยวมาไล่ดูเป็นชิ้นๆไปนะครับ สำหรับชิ้นแรกตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดบังใบนะครับ เป็นพลาสติกนะ ความหนาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นด้ามจับเสริมนะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีโฟมนุ่มๆนะครับ หุ้มมาตรงมือจับด้วยนะ จับได้นุ่มดีมาก ถัดมา ก็จะเป็นไขควงนะครับ ไขควงตัวนี้จะมีแบบ2หัวนะ หัวแฉกหัวแบนนะครับ เราสามารถถอดสลับได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นสกรู2ตัวที่เอาไว้สำหรับยึดกาดบังใบ เดี๋ยวผมมาประกอบให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ใบมีดสำหรับตัดหญ้ามาถึง 10 ใบจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ใบมีดพลาสติกเหนียวพิเศษคมกริบแต่ปลอดภัยนะครับ ตัดได้คมดี แล้วก็ความกว้างในการตัดสูงสุดถึง 160 มิลหรือว่า 16 เซนนะ เดี๋ยวมาทำการประกอบในส่วนของมือจับเข้าไปนะ อันนี้ประกอบไม่ยากเลยนะ ถอดน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นก็นี่ครับ ทำการง้างขึ้นแล้วก็ไปใส่เข้ากับในส่วนของด้ามนะ จากนั้นก็ใส่น็อต2ตัวนี้กลับคืนเข้าไป ซึ่งเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องมือในการประกอบเลยนะ สามารถใช้มือของเรานี่แหละในการประกอบได้เลย แล้วก็ทำการเลื่อนนะครับเข้าออกได้ตามที่เราต้องการนะ ตามความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะครับ ทีนี้มาใส่ในส่วนของการ์ดบังใบบ้างนะ อันนี้ก็ใส่ง่ายมากนะครับทำการสอดเข้าไปตรงนี้ จากนั้นก็ใช้สกรูที่มีมาในเซตเมื่อกี้2ตัวทำการยึดเข้าไป โดยที่เขาก็มีอุปกรณ์ให้เราพร้อมใช้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไขควงสกรูต่างๆนะเดี๋ยวมาทำการใส่ใบตัดตัวนี้เข้าไปนะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามันใส่ได้ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็สอดเข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็งอมันหน่อยแล้วก็ดึงเข้าไปมันก็จะล็อกแล้วนะครับ ส่วนการเอาออกก็ดึงสองข้างขึ้นแบบนี้ แล้วก็สไลด์ออกมาแบบนี้ได้เลย สวิตช์จะเป็นแบบมือบีบกดง่ายใช้งานนานไม่เมื่อยนิ้วนะ เพราะว่าเราใช้ทั้งมือในการช่วยกันกดนะครับ แล้วก็จะมีความปลอดภัยแบบ2ชั้นด้วยปุ่ม safety นะ แล้วก็จะมีตัวบังใบกันสะเก็ดมาด้วยนะครับ ดูน้ำหนักนะ ถือว่าเบามากเลย ถ้าหากว่าตัวเปล่าอย่างเดียวเนี่ย 0.88 กิโลกรัม แต่ถ้ารวมแบตเตอรี่เข้าไปด้วยก็ประมาณโลกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ เหมาะสมสำหรับการตัดแต่งหญ้าภายในบ้านในสวนต่างๆของเรานะครับ ที่พื้นที่ไม่มากเกินไป แล้วก็หญ้าไม่หนามากเกินไป ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงผู้ชาย คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุก็ใช้งานได้ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเบาแล้วก็การตัดต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ รับชมการใช้งานแบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีจุดไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมเสริมให้ฟัง แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัดได้แรงตัดได้เร็วนะครับ ซึ่งสามารถตัดได้เร็วขึ้นถึง 30% เมื่อเอาไปเทียบกับเครื่องตัดหญ้าไร้สายทั่วไปนะครับ หรือเราจะไว้ตัดขอบสนามหญ้าก็ทำได้ดีนะครับ สวยงามได้อย่างง่ายดายเลยนะ ใบตัดมีประสิทธิภาพสูงด้วยใบมีดพลาสติกนวัตกรรมใหม่ น้ำหนักเบาคม balance เยี่ยม ตัดเร็วถึง 12,000 รอบต่อนาที โดยไม่ทำให้มอเตอร์ไหม้ง่ายนะครับ หลังจากที่ตัดไปสักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตัดสนามหญ้า ขนาดที่ไม่ใหญ่มากเกินไป ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะสำหรับเครื่องตัดหญ้าตัวเล็กตัวนี้จาก OSUKA นะครับก็เหมาะสำหรับการตัดแต่งหญ้าต่างๆภายในบ้านพื้นที่ไม่กว้างมากหญ้าไม่หนามากไม่รกมากตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าหากว่าพื้นที่เรากว้าง อาจจะเอาไว้สำหรับตัดงานสวนหญ้ารกหน่อยก็แนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งของ OSUKA ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ใหญ่กว่ามอเตอร์ 775 ให้พละกำลังในการใช้งานดีกว่าตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ให้มอเตอร์ 550 แต่ก็ถือว่าแรงพอตัวนะครับดังนั้นแล้วในการที่เราจะเลือกซื้อไปใช้งานสักตัวเราก็พิจารณาดูจากขนาดพื้นที่แล้วก็หญ้าของเรานะครับว่ามันรกมากไหมพื้นที่กว้างไหมนะครับถ้าหากว่ามันไม่หนาไม่รกมากเกินไปก็จัดตัวเล็กนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าหญ้าหนาๆรกๆก็จัดตัวใหญ่ไปซึ่งมันก็มีปัจจัยในเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับตัวเล็กราคาก็ถูกลงตัวใหญ่ราคาก็แพงขึ้นนะครับท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆหรือถ้าไม่อยากหาเองเนี่ยผมมีลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปวิดีโอตรง description สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรน่าจะจบแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ